สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับริชชี่อีกแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ จะรู้นะคะว่าเมื่อกี้เพิ่งนำเล่นบวกไปนะคะ วันนี้จะมาเล่นที่ห้องเดิมเลยนะคะ ห้องห้านะคะ ก็คือเมื่อกี้เล่นค้าง เอ่อ นำเล่นค้างไว้นะคะ ในห้องห้านะคะ เห็นมันกำลังบวกนะคะ ก็เลยจะมาบวกให้ดูอีกนะคะ วันนี้แทงแบบเบาๆนะคะ แทงให้ดูขำๆนะคะ ไม้ละสองร้อยบาทค่ะ แทงสองร้อยบาทนะคะ ทุกคน แอคเคาท์ไพ่นะคะ แดงมาสามแล้วนะคะ แดงมาสามแล้ว เดี๋ยวมาดูไม้นี้มันจะเป็นยังไงนะคะ น้ำเงินห้า น้ำเงินห้า โอ้โห น้ำเงินตัดน้ำเงินแล้วนะคะ ทุกคนตัดไปที่น้ำเงินแล้ว โอเคนะคะ ไม้นี้นะคะ ริชชี่จะขอใส่ไปที่สองร้อยพอนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ คลิปนี้นะคะ จะมาให้ดูนะคะ ว่าไปเรื่อยๆจะได้กำไรสักเท่าไหร่คะ ไปน้ำเงินสองร้อยนะคะ ทุกคน ไปน้ำเงินสองร้อย ตอนนี้นะคะ เขาไพ่มันเป็นแดง เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นน้ำเงินนะ เพราะเมื่อกี้มันเป็นน้ำเงินสามไปแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สำหรับใครนะคะที่อยากมีกลุ่มนำเล่นนะคะ โดยเซียนนำเล่นนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอท ซี บี แปดแปด นะคะ สูตรแปดเซียนก็มีให้นะคะ เป็นสูตรคิดค้นเองนะคะ เป็นสูตรเซียนคิดค้นนะคะ บอกเลยอัตราการชนะ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ เราห้าแล้วนะคะ เราห้า โอ้โห โดน โดนแดกไปแล้วนะคะ ไม้แรกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม้แรกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไม้นี้นะคะ ริชชี่ขอใส่น้ำเงินไปเลย เดี๋ยวมาดูดิ ถ้ามันออกน้ำเงินเนี่ย สิทธิ์ สิทธิ์ที่จะเป็นปิงปองอ่ะ เยอะนะ อ่ะ ไปที่น้ำเงินเลยแล้วกัน สี่ร้อยบาท ไม้นี้ไปที่น้ำเงิน สี่ร้อยบาทนะทุกคน อ่ะ ไป ไป สี่ร้อยบาทนะทุกคน ถ้ามัน ถ้าไม้นี้มันออกน้ำเงินนะทุกคน ริชชี่ก็จะกำไรอยู่สองร้อยบาทนะทุกคน อาจจะเป็นปิงปองได้นะ ถ้ามันออกขึ้นมานะ ทีนี้เราก็จะเล่นง่ายนะทุกคน พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยมีสูตรไว้ใช้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ริชชี่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ห้าแต้มแล้วค่ะทุกคน ห้าแต้มแล้ว ห้าแต้มแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ตอนนี้เหลือสาม เหลือสามเอง ยังไง ยังไง โอ้โห กงเข้าไปแล้วนะคะ กงเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่สี่ร้อยบาทแล้วนะคะ กำไรที่อยู่ที่สี่ร้อยบาทแล้วนะคะ อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ตอนนี้ที่กำไรอยู่สองร้อยทุกคนนับผิดโทษทีนะ อ่ะ ไป ใส่ที่แดงไปสองร้อยนะคะ ไม้นี้ แดงไปเลยสองร้อยบาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นปิงปองไหมนะคะ นี่คือการดูแนวทางเขาไพ่นะคะ ถ้ามันสลับกันเนี่ย สามสี่ตาเนี่ย ใช่เลย แอคเคาไพ่นะ สมมติมันเป็นอย่างเนี่ย น้ำเงินแดง น้ำเงินแดงอยู่นะ ตอนนี้มันก็จะต้องเป็นปิงปองนะ ถ้ามันออกแดงไม้เนี้ย เนี่ย อ่ะ ยังไง เจ็ดมา โอเค เจ็ดสูงแล้วค่ะ โกงไป โกง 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 โอเคค่ะทุกคน บวกมาอีกแล้วนะคะ บวกมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรริชชี่อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ อ่ะ ตอนนี้มันเป็นปิงปองแล้วนะทุกคน ไปที่น้ำเงินเลยค่ะ ตามเขาไพ่ไปเลยนะคะ ตามเขาไพ่ไปเลยนะคะ สำหรับแต่ถ้าจบคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ แล้วได้อยู่เคยอยู่ในแบบว่า เมื่อกี้ได้ตามในไลน์กลุ่มนะ เม้นเข้ามาหน่อยนะ ว่าเมื่อกี้บวกกันไปเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะ ตอนนี้กำไรที่ สี่ร้อย บาทนะคะ แทงให้ดูขำๆนะคะ ก็คือจะมาสอนดูเขาไพ่นะคะ อ่ะ ยังไง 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 โอเค กงสอง กงสองตัว สามแถวมา สี่แถวมา สามแถวมา สี่แถวมา โอ้โห ก้าวหลังไปแล้วนะคะ ก้าวหลังไปแล้ว โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้กำไรบวกอยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ หกร้อย บาทนะคะทุกคน ก็คืออย่างนี้นะทุกคน การดูไพ่อะมันก็อย่างนี้แหละ อ่ะ ใส่แดงไปก่อน สองร้อย เนี่ย แนวทางเขาไพ่นะคะ มันก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ เขาไพ่มังกร เขาไพ่ เขาไพ่ปิงปองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติทุกคนเพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นห้องใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะดูเอานะว่าไพ่มันออกยังไง แล้วเราค่อยตามมันไปนะ ถ้ามันเป็นมังกรเราก็ไหลมังกร ถ้ามันเป็นปิงปองเราก็สลับปิงปองตามมันไปนะคะ อ่ะแดง แดงยังไง แดงยังไง น้ำเงินเบา เอ้ย เออ กงเข้า โอเคค่ะทุกคน หกแต้มนะคะ หกแต้ม ยังไง โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะ เราบวกมาแล้วนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เนื่องจากริชชี่กดไม่มีค่าคอมนะคะ ทุกคน มันเลย มันเลยกินริชชี่ไปในแต้มหกนะคะ หนึ่งร้อย บาท ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ เอ่อ ไม้ต่อไปนะคะ ริชชี่ขอใส่ไปที่น้ำเงินสองร้อยนะคะ น้ำเงินสองร้อยบาทนะคะ อ่า สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ อยากมีสูตรไว้ใช้เล่นนะคะ สูตรของเรานะคะ เป็นการดึงระบบหลังบ้านจากบอทโดยตรงนะคะ สูตรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ริชชี่ให้ลองใช้ฟรีๆก่อนนะคะ เจ็ดวันนะคะ ให้ใช้ไปเลยฟรีๆนะคะ เอ้ย เรายังไง เรายังไง โอ้โห ไม่ทันนะคะ ไม่ทันแดงนะคะ ไม่ทันแดง ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ริชชี่เหลือกำไรอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ริชชี่เหลือกำไรอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ไม่เป็นไร ไม้ต่อไปนะคะ ใส่น้ำเงินไปเลยค่ะ สี่ร้อย บาท ทบเงินนะคะ เดิมเลยสไตล์การเล่นของริชชี่คือการทบเงินนะคะ ไม้ไหนที่โดนเราจะทบเงินไปหนึ่งเท่านะคะ ไม้ไหนที่โดนเราจะทบเงินไปหนึ่งเท่านะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไม้นี้นะคะ อ่ะยังไงยังไงเจ็ดมาค่ะเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้วแปดหลังเอ้ยแปดป๊อกแปดทุกคนป๊อกแปด ยังไงโอเคมันบอดไปแล้วนะคะเราป๊อกแปดนะคะป๊อกแปดนะคะ ไม้นี้นะคะบวกมานิ่มๆเลยนะคะกำไรเบาๆแล้วนะคะเก้าร้อยบาทนะคะรุ่นไม้ละสองร้อยนะคะ สิบนาทีกำไรไปแล้วห้าร้อยบาทเอ้ยบาทนะคะ ขอใส่ไปที่ห้าร้อยเลยนะไม้นี้ แทงแดงไปเลยห้านะคะ ยังติดใจอยู่นะยังติดใจปิงปองอยู่นะคิดว่ายังไงปิงปองยังอยู่นะมันแค่หลุดแดงไปตาเดียวเองนะ อันนี้น่าจะเป็นแดงนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ลิชชี่เล่นแบบไม่มีค่าคอมนะคะทุกคน มันก็จะไม่มีเศษอะไรมากนะคะ อ่ะแต่ถ้าแดงไม้นี้ออกเราจะได้ครึ่งเดียวออกหกนะเราจะได้ครึ่งเดียว โอ้โหมันห้าค่ะทุกคนยังไงสามแถวมาสี่แถวมา โอ้ยเสมอนะคะไม่เป็นไรค่ะเสมอนะคะ ไม่เป็นไรนะคะรอดตายนะคะรอดตายโอเคค่ะไม้ต่อไปนะคะลิชชี่ใส่ไปที่แดงอีกห้าร้อยบาทค่ะทุกคน ซ้ำไปที่แดงที่เดิมเลยห้าร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้กันนะคะถ้าลิชชี่บวกไม้นี้นะคะ ถ้าลิชชี่บวกไม้นี้นะคะ กำไรลิชชี่จะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคิดกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้โห โอเคค่ะทุกคนบวกมานิ่มๆนะคะห้าร้อยบาทยังไงลิชชี่ต้องขอไปก่อนนะคะตอนนี้กำไรลิชชี่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะทุกคนภายในไม่กี่นาทีปกติลิชชี่จะเล่นแบบว่า หลายหลายนี่นะหลายพันนะมันถึงกำไรเยอะแต่นี้เล่นมาเล่นให้ดูแนวทางการเล่นไพ่